ที่ไหนมืดจังเลย สวัสดีครับผมอยู่กับเจ้านำเงินครับวันนี้ สวัสดี FC ช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งด้วยครับ ได้เวลา ลูกช่างยกหัวแล้ว เช็คระยะรอบ 40,000 โลครับ เจ้านำเงินลุยงานแบบ แทบไม่ได้จอดนะครับ วันนี้ก็มีงานนะแต่ว่า นัด ทางศูนย์นัดมาให้ถ่ายน้ำมันเครื่องถ้าเกิน เห็นทางผู้จัดการ ศูนย์อีซูซุบำรุงยนต์สุรินทร์นะครับแจ้งว่า ถ้าเกิน 45,000 โลหรือว่า 44,000 โลขึ้นไปเนี่ยจะไม่มี จะไม่ได้คูปองส่วนลดนะครับ อันนี้ก็เลยต้องรีบมานัด ผู้จัดการนัดให้รีบเข้ามาครับ พอดีวิ่งงานอยู่แถวบ้านก็ได้เวลา ต้อง แคนเซิลงานไปครับ ดูสภาพวิ่งงานครับ หน้าฝนด้วย เวลาลุยก็ลุยครับเวลาล้างก็ล้างเหมือนกัน ก็สภาพ รถวิ่งงานเนาะไม่ใช่รถจอด ช่างกำลังวุ่นวายกันอยู่ วันนี้มีตั้งวาล์วด้วยมั้งนี่ ช่างเอาฝาไปล้างมาให้แล้ว ศูนย์อีซูซุบำรุงยนต์สุรินทร์ครับ เดี๋ยวไปดูช่างเขาตั้งวาล์วครับ นี่ก็จะเป็นอะไรกรอง เปลี่ยนแล้ว ใส่ปิ๊งครับ ต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับ รถ ได้มีการอัปเกรด มีช่างกำลังตั้งวาล์ว ดำเลยเนาะ
ดำอยู่
รถ 40,000 โล ตั้งทุกตัวเลยนะครับช่าง
ตั้งตัว
ทุกตัวเลย นี่ FC ช่างเอียวถามว่าใส่แตรกี่ปากใส่2ปาก แค่นี้แหละ ตัวเลย40,000นี่ก็เริ่มตั้งแล้วใช่ไหมช่าง
ใช่ครับตั้งทุกรอบ40,000
ทุกรอบ40,000ตอนนี้ก็ ต่อไปก็80,000
ใช่ครับ
อุปกรณ์ก็ต้องมาตรฐานนะ มายืนลมพัดบังพัดลมช่างนี่ ช่างเอียวไปแล้ว ผู้จัดการพาไปกินข้าวนะ ตัวนี้มีคนสงสัยกันอยู่ช่างน้ำมันเครื่อง กี่ลิตร
รุ่นไหนรุ่นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ360 FXZ เนี่ย
รุ่นนี้จะอยู่ที่30 30.5
30.5 ลิตรนะครับใครที่ยังสงสัยกันอยู่เห็นคอมเมนต์ถามกัน 30.5 ลิตรนะครับ ตอนไม่ตั้งก็ยังเครื่องเงียบอยู่แล้วนี่ตั้งไว้นี่เงียบกว่าเดิมแน่นอนเลย จอดปั๊มนี่จนพวกได้เดินมาถามว่า อุ้ยทำไมรถเครื่องเงียบจังได้ติดเครื่องไว้ไหมวะ ถ้าไม่เดินไปฝั่งท่อไม่ได้ยินอ่ะ เดี๋ยวเราดูตั้งวาล์วเสร็จน่าจะเงียบกว่าเดิมอีก ฟ้านี้มันชิดเกินใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันไอเสียมันคิดไป
ไอเสียชิดไป นี่ก็จะมีส่วนด้วยไหมเสียง ท่อจะดังกว่าเดิม
ไม่ค่อยมีผล
ไม่ค่อยมีผล โชคนี่รั่วเนี่ยโชค หัวกิ่ง วิ่งงานหนักดำ แทบไม่ได้จอดไม่ได้ดับเครื่อง เรามาดูรายการทำอะไรบ้าง ปะเก็นน้ำมันเกียร์ ใส่กรองน้ำมันเครื่องใส่กรองน้ำมันเครื่องแบบกรองบางส่วนใส่กรองดักน้ำใส่กรองเชื้อเพลิง ปะเก็นฝาครอบวาล์ว นี่นะครับน้ำมันเครื่องนี่ 30.50 ลิตร รายการก็ประมาณนี้ครับ7รายการ เปลี่ยน ก็จะประมาณนี้ครับเช็คระยะรอบ 40,000 โล เดี๋ยวมาขโมยจระบีช่างอัด พวกระบบดำเนื้อ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะล้างกันต่อครับเย็นนี้เห็นว่าจะมีไปที่ งานของอีสุบำรุงยนต์ครับ จัด เขาเรียกว่าจัดอะไรนะ จัดกิจกรรม ที่ตลาดไอคิว สุรินทร์ ก็ประมาณนี้ครับ เช็คระยะรอบ 40,000 โล โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับไว้เจอกันคลิป